สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวเมืองศรีครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งรถไถนาฟอร์ดครับนี่ ฟอร์ดหน้าแดงหน้าแดงคันเก่านี่นะครับ มื้อนี้ เป็น งานยกล่องเด้อครับนี่ ยกล่องสิใส่มันครับนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบเรากำลัง ซี้ไม้ซี้มือกันอยู่ครับนี่ เดี๋ยว สิพามาเบิ่งผลงานพ่อใหญ่ใบครับมื้อนี้ ผลงานยกล่องของเราครับ เอ้ยขี้ดินกับเปียกพอดีแล้วครับมื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ ฝนตก ขี้ดินก็ ซุ่มครับมื้อนี้ไถง่ายครับมื้อนี้ โอ้ปาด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 พี่น้องไว้เบิ่งซิล่ะ คู่ซื้ออาดลาดเลยครับบาดนี้ เอ้ยพ่อใหญ่ใบเฮ็ดแล้วครับบาดนี้ เอ้ยฝีมือของลาวตัวครับนี่ พ่อใหญ่ใบจัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ ตอนที่ว่ามาไถตอนนั้นฝนบ่ตกพอเทื่อเด้ครับนี่ ก็ผ่านมาได้บ่โดนปานใดครับนี่ฝนก็ตก บาดนี้พอดีเพิ่นก็เลยให้มา ยกร่องต่อเลยครับนี่สิใส่มันต่อครับนี่ ฝีมือพ่อใหญ่ใบจัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ใส่ผานยกร่องเด้ครับพี่น้องนี่ ใส่ผานหกครับนี่ ใส่ผานหกยกเอาเลยครับ ปาดฝีมือเราคือดีแท้วะ มาจวดมาเลยพ่อใหญ่ใบเอ้ย ขี้ดินก็เปียกๆครับมื้อนี้ไงก็บ่มีครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดคืนครับเมื่อคืนนี้ จวดอย่างเดียวเลยพ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด นี่ล่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ผานยกล่องได้ครับพี่น้องนี่ ใส่ผานหกครับ ฝีมือพ่อใหญ่ใบครับ มื้อนี้ก็อากาศดีครับ เบิ่งท่าทางแล้วคือสิบ่มีแดดครับมื้อนี้ ปาดปาดปาดซื้ออาลาเลยครับพี่น้อง อู้บ่าวเมืองศรีแล้วซ่อนหลายครับ ขี้ดินกับผู้ดีครับมื้อนี้ ซุ่มๆแน่จักหน่อยครับ ไงกับบ่มีครับ บ่มีฝุ่นมีหยังเลยครับมื้อนี้ ไถแบบสบายเลยครับ พ่อใหญ่ใบก็ร้องเพลงไถเลยล่ะครับมื้อนี้ จวดอย่างเดียวครับมื้อนี้ สุดปัดเลยครับพี่น้องเห็นแต่หลังคาพ่อกีดีนี่ โอ้ฝีมือเด้พ่อใหญ่นี่ ผู้ใดจ้างพ่อใหญ่ใบไปไถให้นี่บ่ บ่ผิดหวังดอกครับนี่ไถให้ไถหน้านี่ เราไถฝีมืออยู่ครับ ถ้าเห็นฟอร์ดหน้าแดงคันนี้ก็ต้องเห็นพ่อใหญ่ใบครับ เออ จวดครับจวดเลย สุดปัดอีกแล้วครับฟังนี่ก็ดี โอ้ยพี่ พี่ครับ อยู่ฝั่งนี่กับพ่อใหญ่นายเรากำลังหว่านปุ๋ยร่องพื้นอยู่ครับนี่ ก่อนเฮาสิยกร่องนี่ก็ต้องหว่านปุ๋ยก่อนนะครับพี่น้องนี่มันจะงามครับ หว่านปุ๋ยร่องพื้นอย่างดีเลยครับ พ่อใหญ่นายก็หว่านไปเรื่อยๆพ่อใหญ่ใบก็ไถไปเรื่อยๆครับ อุ้ย เอ้ย ผลงานพ่อใหญ่ใบครับมื้อนี้วู้ย เป็นตาอ่อนซ้อนครับมื้อนี้ ก้อนขี้ไถก็ล่มไปทางเดียวกันครับ นี่ละหน้าตาของเพิ่น ได้ ยุกได้ประมาณ สามสี่ ข้องแล้วครับนี่ก็สิอยู่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ วาย ถือใจยังน้อ ถือใจว่าฝนตกครับยกล่องก็ง่ายครับ ไถก็ม่วน ผู้ขับก็อารมณ์ดีครับมื้อนี้ นั่น พ่อใหญ่นายว่าได้กาแฟมาแล้วป๋องหนึ่งว่าซั่นครับ คันได้กาแฟป๋องหนึ่งนี่ก็ปื้ยอารมณ์ดีอยู่เบิดมื้อแล้วครับเพิ่นผู้ใบนี่ จวดเป็นจวด คันดินจังซี่บ่ครับโอ้ยร้องเพลงไปเลยครับนี่ ไถไปนำร้องเพลงไปไปนำเลยนี่ ขี้ดินแนวนี้ก็ห่วยแจ๋วแล้ว ปาดฝั่งนี้มีแต่ ต้นมะข้าวโพด ที่ว่ามาไถเหมือนตัวครับนี่ หลายใส่กันมาเลยครับ อือ อุ้ย เอ้ยเข้าท่าแห้งบาดนี้ครับ ไปเลยครับ ยาวอาลาดครับพ่อใหญ่ใบจัดให้ครับมื้อนี้ บ่มีคดบ่มีงอบ่มีเลี้ยวไสครับ ตรงเอียดเลียดครับ คันบ้านผมก็ว่าซื้ออาลาดล่ะครับคันปานนี่ บ่มีหม่องติพุ่นละครับ โอ้ มาไถช่วงวังหันนี่มันฝนบ่ตกครับ เทิงฝุ่นเทิงไงโอ้ มามื้อนี้บ่มีฝุ่นมีไงแล้วครับ มีแต่ ขี้ดินก็เปียกครับฝนก็ตกเมื่อคืนนี้ครับ ไถก็ม่วนครับมื้อนี้ นี่ล่ะครับก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ โดยที่ว่าบ่ได้เอา ผานยกร่องแบบ โดยตรงเลยนะครับนี่เอาผานหกครับมายุกเอาครับนี่ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะ นี่ละ ก็สิอยู่ประมาณนี้ละครับนี่ เดี๋ยวสิพา พี่พาน้องมาใส่มันละครับมื้อนี้ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็เอา ลำมันมานี่ก็เสียบเลยเด้อครับนี่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ใบจัดเลยครับมื้อนี้เต็มที่ไปเลยครับ พ่อใหญ่ใบว่า พื้นที่หม้องนี้นี่ประมาณสี่ไร่กว่าครับเกือบห้าไร่ ก็สิใช้ประมาณอยู่โอ้ใช้เวลาอยู่ประมาณ ประมาณชั่วโมงแล้วครับก็แล้วครับนี่ โอ้เพิ่นหัว โอ้ โอ้ มันเปียกกับเปียกโพดขี้ดินก็ดีครับบาดนี้ โอ้ย ไปยาวเลยครับพ่อใหญ่ใบ เสียงรถกับบ่นักครับมื้อนี้ ขี้ดินมันอ่อนมันซุ่มครับฝนตกใส่เมื่อคืนนี้เบิดคืนเลยครับ ถ้าขี้ดินมันแห้งแล้วก็โอ้ยไถก็ยากครับเมื่อย ผู้ไถก็ดีผู้ขับก็ได้ นี่ล่ะครับวิธี ยกร่องมันของพ่อใหญ่ใบก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ ขนาดเอาผานหกมายกเอาได้ครับพี่น้องนี่ บ่ได้มีผานยกร่องครับนี่ แต่ว่าก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าดีพอสมควรอยู่ครับนี่ ขนาดใส่ผานหกยกเอาได้ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจักหน่อยเนี่ยก็สิได้ ชมการแสดงเพิ่นมาเสียบมันแล้วครับนี่ เดี๋ยวเจ้าของไร่เพิ่นก็สิออกมาแล้วครับจักหน่อยนี่ขนลำมันออกมา ก็สิเสียบเลยแล้วครับ ว้าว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 ระวังหางมดแดงเด้ โอ้ยสื่ออาลาดคือเก่าครับ สุดปัดเลยครับ สุดเลยบาดนี้เอ้ย เป็นไงครับฝีมือพ่อใหญ่ใบมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าดีพอสมควรอยู่ครับนี่ การยกล่องโดยที่ว่าบ่ได้เอาผานยกล่องยกครับนี่เอาผานหกครับมื้อนี้ โอ้ได้ยินแต่เสียงมาแล้วครับบาดนี้พี่น้อง เสียงหวานมาเลยครับ นี่ละ เอารถฟอร์ดยกเลยครับมื้อนี้ฟอร์ดเข้าเดียวครับมื้อนี้ จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งยาวๆไปเลยครับ เออ จวดเลยครับจวดเลยมื้อนี้ เอ้ย ฝีมืออีหลีว่ะครับ นี่ละไร่เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่ เกือบห้าไร่ครับอยู่นี่สี่ไร่กว่าครับนี่ ตอนไถก็ฝีมือพ่อใหญ่ใบครับ ตอนยกร่องก็ฝีมือพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ มื้อนี้ก็อากาศดีนะครับเด้อ บ่มีแดดเลยครับนี่ ทางพุ่นก็สิเป็นพ่อใหญ่นายครับหว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆครับ ฟังเสียงรถก็จวดเลยครับมื้อนี้ ระวังระวังระวัง ไม่ไม่ อือ แจ๋วพ่อใหญ่ใบเอ้ยผ่าน เอาเฮ็ดงามๆให้ เจ้าของเพิ่น ติดใจไปเลยเดี๋ยวปีหน้าให้เพิ่นฮ้องหาอีกนะครับนี่ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม